วอลลอนเลยคือทั้งให้ต้องให้ให้กอล์ฟเช็คต,ต,ต,ต้องให้กอล์ฟเช็คเฮ้ย hey, แมปสามที่น่ากล<อ>ัวคือพีอ่จันโดลแล้แหละไม่ใช่พี่แน่นหรอกเอานะตามตามภาพก็คือจุงกีหล่นหน้าบ้านไว้แล้วรอกร่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ายกันเนี่ยไป <okay S 2> หน้าบ้านข<อ>เขาเลยรีรีเล่นหลุมตองหน้าบ้านเขาก็ได้ฝั่งใกล้ๆหน้าบ้านเขาจะได้ชุบมิสเตอร์เอ็กได้แล้วเดี๋ยวบอสเดินขึ้นเดินลงไม่ผมผมผมอยู่ได้ไหายังให้จันผมไหมผมอยู่ได้บ้านก่อนหน้าบ้านก่อนหน้าบ้านก่อนแล้วสู้ไปก่อนเดี๋ยวเดินเรากลับมาช่วย ผมไปซ้ายดีกว่าซ้ายครับซ้ายครับโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจงกิจเดี๋ยวเราจะไปหลุมไหนแต่ว่างอีกทีะเลได้ครับปลาในทะเลปลาในทะเลเเรียบร้อยไม่กินยาบังเดี๋ยวค่อยกินพี่นี่ต้องกินยาบีป่ะครับเฮ้ยเรื่องอะเฮ้ยเรื่องขับเฉย ไม่ถึงก็ไม่ต้องกินไปมาเลยผลนมาบ้านไปไปเลยไปเลยกอนไปเลไปเลไปเลยไปไปเลยเขาเลยเมันไปขวา3มนขวาสี่นะขวาสี่บบอลบอลกอรี่รลงล่างเลยลงล่างมารอเลยลงล่างมารอหน้าบ้านเลยบอลมาเลยมาเลยบอลนี่ลงมาล่างมาเลยเดี๋ยวมันเข้าหน้าบ้านเราอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วมากอก่อนคุมหลักกลุ่มล่ออะนะดิแล้วดิแล้วดิดแล้ว

ครุบแล้วไปแล้วครับขึ้นครับเมื่อกี้บ้านมีคนเข้าตัวนึงโอเคผมว่าผมงเอาเลยเลยอดทนอดทนอากูมารอชุดเดินออกมาก่อนไปแล้วมาตั้งมาตั้งตรงนี้ก่อนได้วรีบครับแล้วนี่นะโดนหล่นมันมาแล้วพี่รีบมาแล้วพี่รีบนะตัวนั้นจริงเคลียร์ตอนไหนชิดตอนไหนโอเคาปลาเียร์เคลียร์ทรายต่อปาบาร์าร์มาได้แล้วบอสเสร็จแล้วกลับมาขวาได้ครับได้ครับ เราเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วแมวอยู่พี่มีแมวมีแมวมีแมวแมวอยู่แถวนี้เอ้ยนาบ้านโดนนาบ้านโดนกลับกลับจุงกิอยู่ได้เล็บมันตัวเดียวอยู่ได้อ้า่ได้ผมอยู่เหยียบไม่ได้วะงอยู่ยังอย่ไปไม่จดหรือเปโอเคได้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 ดึงมาละดึงมาละคตายลี่ละได้เลยแล้วครับโอเคแล้วครับมาสองมาสาม สู้ไปสู้ไปได้อยู่ได้อยู่สีเราเอ้ครับตามตามชั่วมันถอยแล้วตามไปตามไปเดี๋ยวอยู่ไอ้เชเองไปเลยไปเลยตามไปโอเคโอเคจิงพลาตายพลาตายหน้าหน้าบ้านมันไปหน้าบ้านแล้วนะครับโอเคโอเคเห็นแล้วเผลอแล้วเห็นแล้วขอเครีังเครียดของเคียดแคลิ่นแคลิ่นแก่หยดแก่หน้าบ้านหนึ่งขวานึงครับมันบีบมันไช้หลุดไปหนึ่งนะก่อนก่อนยืนยืนยืนแม่นล่ะก่อนตาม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  ตามมาแล้วผมตามมาแล้วผมตามมปแล้วล้วล้วเนี่ยนะบ้านเสียไหวเปล่าไหวเปล่าไม่บีบคอเกลียตรงนี้ก่อนเกี่ยเดี๋ยวมาสู้เกี่ยรเกียรเกียอยู่ได้เกลี่อยู่สู้ไปสู้ไปสิงค้าอยู่เก็เปนเลยได้แล้วคืได้คืนละม่อน่ไนี่ไม่อ่อนปี๊บ๘ดึงผมไหวปัติดไรเจะไม่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตยยิดจูบอ่ะ